สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินสวยๆนะคะ เนื้อที่ สิบหก ไร่ สองงาน หกสิบห้า ตารางวา อยู่ในเขตตำบล สระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราขายกันไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ตอนนี้ที่มาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ เป็นลักษณะถนนกว้างรถสามารถสวนกันได้นะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่เลยนะคะ เดี๋ยวที่แผนก้อนกลับไปให้ดูนะคะ อันนี้หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างเริ่มตั้งแต่มุมขวามือนะคะ อันนี้หมุดขอบเขตเหลือชัดเจนนะคะ หมุดที่ปักไว้นะคะ อันนี้ในเขตที่ของเรานะคะ หมุดแรกนะคะ จากขวามือวิ่งไปถึงหมุดซ้ายมือ หน้ากว้างโดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เมตร แล้วส่วนลึกนะคะ ลึกลงไป สามร้อยห้าสิบสอง เมตร ส่วนลึกก็เป็นแนวลึก ลักษณะเส้นตรงจากมุมเสาลงไปนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โฉนดคุดแดงนะคะ โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้น เอ่อ แปลงโฉนดนี้ด้านหน้านะคะ หันไปด้านทิศใต้ ข้างหน้าที่ก็เป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างยาวติดถนนคอนกรีตโดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะคะ ตอนนี้เกษตรกรทำอ้อยไว้นะคะ พื้นที่เป็นที่ดอนนะคะ ปัจจุบันนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ที่เห็นมีชุ่มชื้นก็คือน้ำฝนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากโรงเรียน และก็โรงพยาบาลชุมชนโดยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ด้านหน้าแปลงมีบ่อเก็บกักน้ำหนึ่งใบนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.สระกระโจมโดยประมาณ หก กิโลนะคะ ห่างจากอำเภอดอนเจดีย์โดยประมาณ สิบเจ็ด กิโล ห่างจากตัวโรบินสันสุพรรณบุรี ห้าสิบหก กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลนะคะ โฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากหาซื้อที่เก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ได้นะคะ จากหมุดขวามือมาถึงซ้ายมือ อันนี้ก็คือหมุดขอบเขตของเรา หน้าที่ด้านหน้าที่กว้างโดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ รถสามารถสวนกันได้ ไฟฟ้าประปาชุมชนนะคะ โรงพยาบาล โรงเรียนนะคะ เพื่อนบ้านห่างประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ออกไปก็เป็นโรงเรียน เป็นโรงพยาบาลชุมชนนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจที่ดินนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ดินได้นะคะ ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ